สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล <laughs> มื้อนี้มาเที่ยว มื้อนี้มาเที่ยวแสนรักบ่อตกกุ้ง แสนรักบ่อตกกุ้ง และเป็นคาเฟ่ด้วยพี่น้อง อยู่ที่อำเภอวังสะพุง เป็นคาเฟ่พร้อม แล้วก็เป็นร้านอาหารพร้อม แซ่บทุกเมนูพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นกุ้งเผา ต้มยำกุ้ง ยำอะไรทำไม อาหารอีสาน อาหารภาคกลางมีเบิดพี่น้อง เป็นสต๊อกสเต็กก็มี ก็ต้มยำก็มี กุ้งเผา ส้มตำ โอ้ย เครื่องดื่มอะไรทำไม พร้อมทุกอย่างที่แสนรักบ่อตกกุ้งคาเฟ่ที่วังสะพุงเนี่ยพี่น้อง เนี่ย ข้อยสิบอกเนี่ย หันมาพี้ หันมาพี้เนี่ย สี่แยกนำเจริญเนี่ย สี่แยกนำเจริญเนี่ย ถ้าเรามาจากทางวังสะพุงใช่ไหม ถ้าตรงไปทางนี้ก็จะไปนำเจริญเนี่ย ถึงสี่แยกปุ๊บเลยสี่แยกมานิดเดียว ก็จะเห็นป้าย มาดูป้ายครับผม ป้ายด้านนี้ก็มีนะ เนี่ย แสนรักบ่อตกกุ้งแอนด์คาเฟ่ ป้ายตรงนี้ก็มีเนี่ย ถ้าเราออกมาจากสี่แยกนิดเดียวก็จะเห็นป้ายครับ แสนรักบ่อตกกุ้ง เนี่ย พี่น้องเปิดบริการแล้วตั้งแต่ 21 พฤศจิกายนเป็นต้นมา พี่น้อง ข้อยสิพาไปเบิ่งทางในไปเลย เฮ็ดตามมา เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม พี่น้องเอ๋ย 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มเนี่ย ค่อยมาตอนบ่ายๆ มันก็เลยแสงแดดพอลำไรเนี่ยจักหน่อย มื้อแลงนี่ โอ้ย ติดไฟหุงอามตามงามจริงเด้อ จัดร้านงามจริงพุ้นนะ เบิ่งมีม้าโยกด้วย มีเก้าอี้ตัดผมด้วยพุ้นนะ ตกแต่งร้านดีจริง ข้อยสิพาเบิ่งบรรยากาศในร้านก่อน เนี่ย ฝั่งนี้เป็นบ่อตกกุ้งพี่น้องเนี่ยนะ เพิ่นก็สินั่งตกกุ้งกันอยู่แถวนี้เนี่ย ร้านอาหารกันทางนอกก็มี ทางในก็มี เป็นคาเฟ่พร้อมพี่น้อง ตกแต่งร้านดีดี ข้อยสิหาไปเบิ่ง ข้อยสิหาไปเบิ่งเนี่ย เปิดแต่ 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะทุกคน อ้าว เพิ่นบอก นี่เป็นคาเฟ่ เป็นเครื่องดื่มพี่น้องนี่นะ ว้า หลายเมนูเก่งก่อนนี่นะ โอ้ มีกาแฟ อเมริกาโน่ ลาเต้ เอสเปรสโซ่ ชาเขียว ชานม ชามะนาว เองเต็งพี่น้อง สมูทตี้ก็มี อิตาเลียนโซดาก็มีนี่นะ เค้กนะ เค้ก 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 พี่น้องนี่นะ โอ้ เป็นตาแซ่บจริง เป็นตาแซ่บจริง เปิดบริการแล้วนะพี่น้อง นี่จัดสถานที่ตอนกลางคืนนี่คนหลายจังเด้อพี่น้องนี่นะ สวยงามพระราม 8 วันนี้จะพาดูสถานที่ก่อน คลิปนี้จะพาดูสถานที่ก่อนนี่นะ กว้างขวางนะครับผมนี่นะ สุดยอด ส่วนใหญ่เขาสิมากันยามมื้อแลงเนาะนายเนาะ แต่ยามมื้อเว็นนี่มาตกกุ้ง เพราะว่าตกกุ้งดีก็ บรรยากาศชิลๆ ดีนะ ตกร้านสวย ตกแต่งร้านสวยงามพระราม 8 พี่น้องเอ๋ย แต่ละมุม แต่ละมุม ว้า มีต้นคริสต์มอกคริสต์มาสติ แม่นบ่ เอิ้นว่าซะนี้บ่พี่น้อง <laughs> ผักนะ ผักนะ นี่ก็บรรยากาศด้านนอกนะครับ นั่งตกกุ้งกันอยู่นี้ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศทั่วๆ ไปก่อน ข้างล่างก่อน คลิปนี้เนี่ยนะ คลิปหน้าก็สิพาไปตกกุ้ง นะ ห้องน้ำนะ เฮ็ดดีเก่ง เฮ็ดดีเก่งพี่น้อง ห้องครัวอยู่มุมพุ้น เดินกว้างเก่ง ป๊าด โอ้ อันนี้เขาตกได้เหรอครับนี่นะ ป๊าด มีแต่ตัวโตๆ เลยเนาะครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวเอาไปเผามาให้รับประทาน
โอ้ <laughs> เรากินกุ้งเผาครับผม แสนรักบ่อตกกุ้งแอนคาเฟ่ อยู่วังสะพุงเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าก็สิพาตกกุ้ง ผู้ใดสนใจ เนี่ยที่บอกว่านั่งตกกุ้งกันซิวๆ นะ คลิปหน้ามาตกกุ้งด้วยกัน ดูว่าอึ่งจะได้กุ้งหรือเปล่าพี่น้องเอ๋ย <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันเด้อ แสนรักคาเฟ่วังสะพุงเด้อ โอ้ แสนรักบ่อตกกุ้งแอนคาเฟ่วังสะพุงเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ